เก็บกำไรก้อนโตด้วย Fibonacci Fibonacci ที่เราใช้เพื่อหาจุดเข้าเนี่ย เราจะใช้ Fibonacci ที่เรียกว่า Fibonacci Retracement อ่านะคะและ Fibonacci ในการหาเป้าหมายราคา เราจะใช้ Fibonacci ที่เรียกว่า extension นะคะ โอเคไหม Fibonacci เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วมันมีหลายแบบมากนะคะ Fibonacci Time Fibonacci อ่า Fan นะคะ ที่วลิใช้ประจำเนี่ยนะคะ จะเป็น Fibonacci ในการหาจุดเข้ากับ Fibonacci ที่เป็นเป้าหมายราคานะคะ โอเคไหม Fibonacci เนี่ยนะคะใช้เพื่อนะคะ ข้อหนึ่งนั่นคือหาว่าราคาเนี่ยค่ะ มันจะย่อไปถึงไหนอ่าพูดง่ายคือหาจุดเข้านะคะ เวลาที่เราจะเทรดขาขึ้น เราจะไม่ buy ตรงนี้ถูกปะแต่เราจะ buy ตอนที่ราคาย่อถูกไหมคะอ่าไอ้ตรงราคาย่อเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้เพื่อหาจุดเข้า หรือถ้าเป็นศัพท์ทางหุ้นเขาก็จะเรียกว่า buy on dip buy ตอนราคาย่อลงมาอ่ะส่วนมันจะย่อถึงไหน เราจะใช้อัตราส่วน Fibonacci เนี่ยค่ะ เป็นตัวหาจุดเข้านั่นเอง โอเคไหมแบบที่สองนะคะที่เขาใช้กันนั่นก็คือหาเป้าหมายราคาอ่าหรือว่าจุดที่ราคาจะวิ่งไปถึงนะคะถ้าเราหา up trend เนี่ยนะคะ เราจะหาจุดที่มันย่อถูกปะก็คือจุดนี้นะคะอ่าอันนี้คือแบบที่หนึ่ง ส่วนแบบที่สองเนี่ยเราจะหาหลังจากที่มันย่อเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีเป้าหมายราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปถึงจุดไหนอย่างเงี้ยค่ะนะคะพูดง่ายคือหลังจากที่ย่อเสร็จการหาเป้าหมายราคาเนี่ยจะหาหลังจากที่ย่อเสร็จโอเคไหมการหา retracement นะคะนั่นเป็นการหาจุดย่อของราคาเพื่อที่จะเข้าอ่าสมมติ up trend เราก็จะหาจุดที่ราคาจะย่อเพื่อที่จะ buy ถูกไหมเราจะใช้เลเวลนะคะตั้งแต่ศูนย์นะคะจนถึง หนึ่งร้อย หลังจากที่ราคามันย่อเสร็จแล้วอะค่ะ เราจะต้องใช้เลเวลตั้งแต่ หนึ่งร้อย นะคะ ขึ้นไปเลยนะคะ หรือว่าพูดง่ายๆคือข้างบนเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อย ขึ้นมาเนี่ย เขาจะเรียกว่า extension นะคะอ่าทีเนี้ย Fibonacci ที่ใช้หาจุดเข้า retracement มันจะหาจุดเข้าได้ตอนราคาเป็นเทรนด์โอเคไหมเป็นเทรนด์เท่านั้น นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าราคามันจะต้องเป็น up trend กฎของ up trend หรือว่ากฎของการดูโครงสร้างของราคา up trend เนี่ย ทุกคนจะต้องรู้ว่ามันจะต้องมี swing high ที่สูงขึ้นนะคะ เท่านั้นอ่ะจะต้องไม่มีการเสียโครงสร้างของราคา โอเคปะให้ทุกคนจำ key นี้ไว้เลยนะคะ นั่นก็คือราคาเนี่ยมันจะต้องเป็น up trend เท่านั้น อันนี้คือ swing low นะคะ low นะคะ อันนี้คือ high นะคะ อันนี้คือ low อันนี้คือ high เวลากราฟเดินทางอะค่ะ การหา retracement นะคะ หรือว่าการหาจุดเข้า นั่นแปลว่าเราจะต้องหาระยะที่มันย่อลงมาถูกไหม นั่นคือระยะตอนที่ราคาเนี่ยค่ะ มันย่อลงมา อ่า นะคะ แสดงว่า ราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะย่อถึงจุดนี้ถูกปะเพราะอะไร เพราะจุดนี้คือ swing low ที่ swing low สุดท้ายของ up trend นะคะ พูดง่ายคือราคาจะต้องไม่หลุดลง swing low นี้ ถ้าหลุดลง retracement ตีไม่ได้แล้ว โอเคไหมคะ แต่ถ้าไม่หลุดนะคะ แล้วเรากางยังไง เราเห็นว่าเฮ้ยราคาเนี่ยเป็น up trend แล้วเราจะตียังไงนะคะ การตี retracement ทุกคนจะต้องมองหา swing low สุดท้ายก่อนของ up trend นั่นก็คือ swing low นี้ถูกไหมอ่าและเวลากราฟมันเดินทางขึ้นนะคะ เราจะต้องไปหา swing high ล่าสุดหรือว่า higher high นั่นเอง ทุกคนจะต้องไปหา higher high นะคะอ่ะทุกคนได้แล้วนะคะ ทีนี้ทุกคนเห็นแล้วว่าเออ อันเนี้ยนะคะคือ higher high Fibonacci retracement ขาขึ้น ลากขึ้น ลากตามกราฟเลยค่ะ กราฟไปทางไหน ลากจาก swing low ไป swing high นะคะ แสดงว่าเราจะลากจาก low นี้ไป high นี้ โอเคปะถ้า retracement เราต้องการที่จะหาจุดเข้า เราจะลากจาก swing low ไป swing high อ่ะขาขึ้น ลากขึ้น โอเคไหมคะ ขาขึ้นนะคะอืมเท่ากับลากขึ้นนะคะ อันนี้คือ retracement นะ คือมันต้องให้ได้ higher high ก่อนนะ ถ้ายังไม่ได้ higher high อะค่ะ แสดงว่าเรายังไม่สามารถที่จะลาก retracement ได้ โอเคไหม ทีนี้มันจะมีเลเวลเกิดขึ้นนะคะ นั่นก็คือเลเวลตามนี้นั่นเองศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะคะ อะไรก็ช่างนะคะหนึ่งร้อยจะต้องอยู่ตรงนี้ โอเคปะจะต้องไม่หลุดอะ retracement จะต้องไม่หลุดหนึ่งร้อยนะคะ อันนี้คือศูนย์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นยี่สิบสามนะคะสามสิบแปด หกสิบเอ็ดนะคะเจ็ดสิบแปดแล้วก็แปดสิบแปดนะคะอ่ะสังเกตว่ามันจะมี golden ratio อยู่นะคะ มันจะมี golden ratio คือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ราคาค่ะ มีโอกาสที่จะมาถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะคะ แล้วก็กลับตัวแล้วก็ขึ้นได้นั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วทุกเลเวลอ่ะสำคัญหมด อยู่ที่ว่าไอเลเวลนั้นนะคะ มันจะมีอะไรให้เราสังเกตนะคะ บางคนก็ใช้ retracement ไปทับซ้อนนะคะกับอ่าสวิงย่อย เพราะว่าเวลาที่ราคาเนี่ยค่ะ มันเดินทางขึ้นมา มันไม่ได้เดินขึ้นเป็นเส้นตรงไง มันจะมีสวิง สวิง ถูกไหมอ่า นะคะ มันจะมีสวิงย่อยนะคะ แล้วก็เทคนิคที่วลีเคยสอนนั่นคือ imbalance zone ถูกไหมคะ อ่า สมมติมันเป็นขาขึ้นขึ้นมา แท่งไหนที่มันเป็นแท่งเขียวๆ ใหญ่ๆอ่ะ นั่นแหละนะคะ คือแท่ง imbalance หรือว่าเป็นแท่งที่ strong buy นะคะ เป็นแท่ง buy ที่แข็งแรง อ่า พูดง่ายคือเป็นแท่งเขียว จุดไหนที่มันมีแท่งสีเขียวที่แข็งแรง อ่า จุดนั้นแล้วมันตรงที่กับเลเวลเขาก็ใช้จุดนั้นนะคะ เป็นจุดที่ทับซ้อน อ่า นะคะ ทับซ้อนนะคะ ทางเทคนิคแล้วเขาก็รอที่จุดนั้นนั่นเอง โอเคไหมคะ หรือบางคนก็เอาไปใช้กับนะคะ Elliott Wave นะคะ ก็ไปนับคลื่นนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เอ บี ซี นะคะ อ่ะ จะเอาไปใช้กับแนวรับแนวต้าน อ่า หรือว่าโซน อ่า ได้หมด สาม สี่ ห้า นะคะ ได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเรา โอเคปะจะบอกว่าทุกเทคนิคอะค่ะ จริงๆแล้วการเทรดมันมีหลายเทคนิค ถ้าเราเอาหลายเทคนิคอะมาทับซ้อนกัน มันจะให้อัตรา win rate หรืออัตราชนะของเราเพิ่มขึ้น ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยราคาเป็น up trend เวลาที่เราจะหาจะกางขึ้นถูกไหมคะอ่าจะกางขึ้นถูกไหมคะจาก low ไป high เห็นไหมคะอ่า อันนี้แบบนี้นะคะแล้วราคาเห็นไหมคะราคากลับมานะคะ retest นะคะที่จุดที่มันมีนัยยะนั่นก็คือ เลเวลที่ห้าสิบที่ตรงกับ โซนของ imbalance zone ทุกคนจะเห็นนะคะว่าถ้าตรงเนี้ยนะคะ ยังไม่เกิด ทุกคนจะเห็นว่ามันมี imbalance zone อยู่เห็นไหมนะคะเราก็กางขึ้นมานะคะและนะคะเราก็จะเห็นนะคะว่าราคาเนี่ยค่ะมันไม่สามารถที่จะนะคะมันไม่สามารถที่จะ ผ่านเลเวลของห้าสิบลงไปได้เห็นไหมคะอ่าราคาแทงลงมานะคะราคาแทงลงมานะคะเห็นไหมยื่นไส้ยื่นไส้ยื่นไส้นะคะแล้วก็ฟอร์มตัว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะเราก็ไปดูใน time frame เล็กไงคะที่ราคาเนี่ยนะคะมันมาถึงตรงนี้เห็นไหมคะว่ามันมีการเสียโครงสร้างหรือว่ามันเกิดการกลับตัว ตรง time frame เล็กตรงนี้นั่นเองโอเคไหมนะคะโอเคเนาะแล้วถ้าดูใน time frame เล็กไม่เป็นนะคะทำยังไงนะคะถ้าดูใน time frame เล็กไม่เป็นวลิจะบอกว่าทุกคนจะต้องดูแท่งเทียนออกไง <laughs> ทุกคนจะต้องดูแท่งเทียนออกนะคะเวลาที่ราคาเนี่ยมันลงมานะคะวลิจะบอกงี้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงเลยนะให้ไปเลยนะคะดูนะว่าทุกคนจะเห็นว่าเมื่อราคามันลงมาค่ะเขาจะลงลงนะคะลงเห็นปะ และมันจะมีแท่งเทียนนะคะที่ส่งสัญญาณในการกลับตัวขึ้นนั่นก็คือแท่งนี้ นั่นเองเพราะอะไรนะคะตอนที่ราคาเนี่ยมันทำท่าเหมือนกำลังจะลงอยู่อะค่ะ ก็คือแท่งเนี้ยเห็นปะ อยู่ๆอะค่ะมันมี engulfing เกิดขึ้นนั่นก็คือการส่งสัญญาณการกลับตัวนะคะนั่นก็คือแท่งนี้นั่นเองเพราะอะไรเพราะมันกลืนกินเห็นไหมมันกลืนกินหัวเห็นปะถ้าใครเข้าด้วยเทคนิคแท่งเทียนนะคะ แล้วมันก็กลืนกินหายราคาต่ำอยู่ดีราคาลงมาปิดนะคะวันนี้เคยอธิบายแท่งเทียนไว้อยู่นะนะคะแท่งเทียนเนี่ยราคาไหลลงมานะคะแล้วราคาต่ำสุดอยู่ตรงนี้อยู่ดีราคามีแรงซื้อกลับขึ้นไปแล้วปิดสูงข้างบนเลยปิดกลืนกินกรอบนี้ทั้งหมดเห็นไหมคะ มันก็บ่งบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ราคาไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้แล้วเพราะฉะนั้นแท่งถัดไปที่เราจะสามารถเกิด setup ได้นั่นก็คือแท่งที่ราคาค่ะ วิ่งต่อจากแท่งนี้นั่นเองนะคะนั่นก็คือจุดนี้โอเคป่ะ เนี่ยนั่นก็คือจุดนี้เห็นไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะอันนี้ก็คือ setup นะ นี่คือ setup เลยนะ โอเคไหมคะเนี่ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องจับพฤติกรรมนะคะแล้วตรงเนี้ยเห็นว่ามันมีนัยยะนะคะมันมีนัยยะนั่นคือมันเป็น imbalance zone อ่านะคะแล้วราคาเห็นไหมคะก็ไปเลยอ่า